แปลว่าไม่ได้เหม็นนะเว้ยมาหาว่าแล้วไปโน
ไหนน้องเฟย์ไหนผ้าเหลืองๆเป็นไงเมื่อกี้มันตื่นเต้นเหรอ ฮะมันตื่นเต้นเหรอ
อืม
เฮ้ยมันเป็นยังไง
อันนี้ไหมอันนี้เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
อืม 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 อืม
ไหนมันเป็นยังไงคะ
ติดผ้าขนหนูชัวงจับ texture ผ้าขนหนูแล้วถูกใจ นี่ก็ผ้าอ้อมใช่ไหม
อะไรให้หมาม่าดูเหรอ ว่าหนูเฟย์จะเอาแบบนี้เหรอให้หมาม่าซื้อให้เหรอ หืม
texture มันดีผ้าขนหนูละสิ ไงดีไหม จับไปปล่อยเลยถูกใจ ผ้าขนหนูนั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น น้องเฟย์ตื่นเต้นเหรอลูก น้องเฟย์ตื่นเต้นน้องเฟย์จะกระดิกขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย หืม
ไงมันดีกว่าผ้าอ้อมละสิ ใช่ไหม เอาปะเอาปะ
เอากูยกให้เว้ย ขอสิหนูเฟย์ขอสิขอเฟย์มีขอเฟย์มีขอ
มันจะเป็นตุ๊กตาอะไรมันต้องผักกอดเท่านั้นใช่ไหม นุ นุ